อรุณสวัสดิ์เรน
หืม วากานะ
นี่นี่เป็นไงบ้างอะ
อะไรเหรอ
จะเรื่องอะไรซะอีกอะก็หนุ่มอังกฤษที่มาอยู่บ้านเธอไงเล่า
ก็ไม่เป็นไงไม่รู้จักเขานี่
หาอะไรกันเนี่ยอย่างน้อยก็ให้ดูรูปหน่อยสิยะ
ฉันได้ถ่ายไว้ที่ไหนกันเล่ายังไงเขาก็อยู่ที่บ้านฉันสักพักถ้าอยากเห็นก็ไปดูสิ
สุดยอดเลยได้อยู่บ้านเดียวกันกับหนุ่มลูกครึ่งอังกฤษซะด้วยแล้วเขาน่ะมาทำอะไรที่ญี่ปุ่นหรอหรือแค่มาเที่ยวเฉยๆอะ
ไม่รู้จะว่าไปเรนยังไม่ได้คุยกับเขาสักคำเลย
บริษัทโอกาตะยนต์จำกัด
ที่นี่หรือเปล่านะ ขอโทษนะครับ
มาตรงเวลาเป๊ะเลยเหรอเนี่ย เออคือคานาตะลิฟวิงตันใช่ไหม
คุณโอกาตะสินะครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ ผมคานาตะ
อะไรกันพูดญี่ปุ่นได้เหรอโล่งอกไปทีเธอจบมาจากโรงเรียนสอนแข่งรถชื่อดังของอังกฤษสินะ รู้ไหมตอนคุณไซออนจิมาเล่าให้ฉันฟังนึกว่านั่นเป็นมุกซะอีก แต่เธอรู้อยู่แล้วเนอะว่า เอ็ม เอฟ จี มีกฎประหลาดที่เน้นแค่ความสมดุลของน้ำหนักการยึดเกาะเท่านั้น เลยไม่ต้องแต่งเยอะแค่มีแรงม้ากับสมดุลดีรถยุโรปราคาแพงเลยเหมาะที่สุด เลยเป็นเหตุผลที่คนเขาล้อกันว่าเป็นกฎของพวกคนรวย ซึ่งรถที่ฉันหาให้เธอได้มันไม่ใช่รถที่มีสมรรถนะสูงแบบนั้นสร้างผลงานใน เอ็ม เอฟ จี ไม่ได้ด้วยซ้ำ
เรื่องนั้นผมรู้ครับ ผมขอแค่ได้สัมผัสกับ เอ็ม เอฟ จี ผมก็ happy มากแล้วล่ะครับ
โอเค พูดแบบนี้ฉันจะ support เธอเท่าที่ทำได้นะ อยากเห็นรถแล้วใช่ไหม
โอ้ ว้าว